ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาพบกับนิยายดวงตัวเลขท้ายบัตรประชาชน เลขที่ เก้าสิบหก ถึง เก้าสิบเก้า เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ยังไงไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ เก้าสิบหก นักสู้หัวใจเหล็ก บางคนเกิดมาไม่เคยได้อะไรฟรีๆ ทุกอย่างต้องฟันฝ่า ต้องแลกด้วยน้ำตาและแรงใจ เลข เก้าสิบหก บอกคุณว่า คุณคือคนที่ถูกทดสอบ จนกลายเป็นนักสู้ เรื่องเล่า เพลิน ชายหนุ่มวัย สามสิบสี่ ปี ชีวิตเขาเหมือนถูกท้าทายอยู่ตลอดเวลา เรียนไม่ง่าย ทำงานต้องสู้ แข่งขันไม่หยุด และคืนหนึ่งเขาฝันว่าตัวเองเป็นนักรบต้องการออกรบเพื่อปกป้องแผ่นดิน ทั้งที่บาดเจ็บเลือดไหลแต่ยังยืนหยัดแม้จะพ่ายแพ้ เขาก็ไม่เคยหนี ทุกครั้งที่ชีวิตเจออุปสรรค เขามักจะรู้สึกเหมือนเสียงในใจบอกว่า เจ้าต้องยืนให้ได้ และนั่นคือเหตุผลว่าเลขท้ายบัตรของเขาคือ เก้าสิบหก ลักษณะผู้ที่มีเลข เก้าสิบหก เกิดมาเพื่อเจอการทดสอบใหญ่ๆในชีวิต มีพลังใจมหาศาล แม้ใครไม่ช่วยก็ลุกขึ้นสู้เองได้ เคยมีอดีตชาติเป็นนักรบหรือนักต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ มักได้เรียนรู้บทเรียนผ่านความยากลำบาก ยิ่งผ่านปัญหาใหญ่ยิ่งแข็งแกร่ง และมีอำนาจ วิธีเสริมดวงเลข เก้าสิบหก หมู่ให้ชีวิตเบาลง สถานที่มูวัดที่มีพระประธานใหญ่ เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ศาลเก่าแก่ที่เคยเป็นที่พึ่งของนักรบ ของมูที่เหมาะ พกตะกรุดหรือเครื่องรางนักรบ จุดธูปเก้าดอก บนบานขอให้ผ่านอุปสรรคใหญ่ได้ บริจาคชุดนักเรียนหรือทุนการศึกษา เสริมบุญด้านการต่อสู้ แล้วได้ชัยชนะ สีมงคล แดงเลือดหมู ทอง ดำเข้ม เลขมงคลหนุน หนึ่งแปดเก้า เพิ่มพลังใจความสำเร็จ และความมั่นคง บทสรุปของเลข เก้าสิบหก คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตง่ายๆ แต่คุณเกิดมาเพื่อพิสูจน์ว่าคนที่ผ่านพายุหนักๆ จะยืนอย่างสง่างาม ได้ยิ่งกว่าผู้ใด จบแล้วนะคะกับเลข เก้าสิบหก เดี๋ยวเราไปต่อกับ เก้าสิบเจ็ด ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ เก้าสิบเจ็ด ผู้แบกปัญญาและภาระใจ บางคนเกิดมาเหมือนมีคำตอบในใจเสมอ แต่ยิ่งรู้เยอะก็ยิ่งทุกข์เยอะ เลข เก้าสิบเจ็ด บอกว่า คุณคือคนที่มีปัญญาแต่ต้องเรียนรู้การปล่อยวาง เรื่องเล่า สลัน ชายหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี มีหัวคิดกว้างไกล ชอบอ่าน ชอบคิด และถูกปัญหาชีวิต เขามักจะช่วยแก้ไขปัญหาให้เพื่อนๆ จนลืมแก้ปัญหาของตัวเอง ในคืนหนึ่งเขาฝันว่าเคยเป็นอาจารย์ในสำนักสอนศิษย์ให้รู้จักคุณธรรม แต่ในใจกลับทุกข์ เพราะศิษย์หลายคนไม่ฟังคำสอนของเขา จนเขาเสียชีวิตจากไป พร้อมกับความกังวล ทุกครั้งที่สลันพยายามควบคุมทุกอย่างให้สมบูรณ์ เขามักเจอเรื่องที่ทำให้ต้องเรียนรู้ว่า ไม่มีใครเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ นอกจากตัวเอง และเลขท้ายบัตรของเขาคือ เก้าสิบเจ็ด ลักษณะผู้มีเลข เก้าสิบเจ็ด เป็นคนฉลาดมีไหวพริบ มักเข้าใจอะไรลึกซึ้งกว่าคนอื่น แต่เพราะคิดเยอะทำให้กลายเป็นแบกความทุกข์ในใจง่ายๆ เคยเป็นนักปราชญ์ครูบาอาจารย์ หรือผู้รู้ในอดีต ชอบหาคำตอบ แต่บางครั้งลืมหาความสุข ชีวิตต้องเรียนรู้ศิลปะการปล่อยวาง วิธีเสริมเลข เก้าสิบเจ็ด มูให้ใจเบา วัดป่าหรือที่สงบเพื่อฝึกสติ และการวางใจ ศาลเจ้าที่มีองค์เทพ ให้ปัญญาเช่น พระพิฆเนศ ของมูที่เหมาะ พกหนังสือธรรมะเล่มเล็กๆติดตัว เตือนให้ไม่คิดมาก บริจาคหนังสือสนับสนุนการศึกษา เสริมบุญทางปัญญา พกเครื่องรางพระพิฆเนศ พระไตรปิฎกจำลอง สีมงคล ม่วง ขาว น้ำเงินอ่อน เลขมงคลหนุน ห้าเจ็ดเก้า เพิ่มสมาธิ ปัญญา และโชคการเรียนรู้ บทสรุปของ เก้าสิบเจ็ด นะคะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้รู้ ไม่ใช่เพื่อแบกโลกทั้งใบ เมื่อไหร่ที่เรียนรู้จะรู้พอดี มากกว่ารู้ทุกเรื่อง เมื่อนั้นความรู้สึกแท้จริงจะเกิดขึ้นในใจ จบแล้วนะคะกับหมายเลข เก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปต่อกับ เก้าสิบแปด ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ เก้าสิบแปด ผู้สื่อสายพลังบุญบารมี บางคนเหมือนมีแรงหนุนตลอดเวลา แต่ทำไมยังไม่สบายใจสักที เลข เก้าสิบแปด บอกว่าคุณคือผู้ที่มีบุญเก่าหนุนตลอด แต่ยังไม่วางหนี้ใหม่ เรื่องเล่านะคะ กัญญาหญิงสาววัย สามสิบสาม ปี เป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเกื้อหนุน งานใหญ่ๆ มักได้รับโอกาส แต่ทุกครั้งที่ได้มาก็ต้องแลกด้วยความเหนื่อย และ ปัญหาหนัก ในความฝันเธอเห็นตนเองเป็นภรรยาเจ้าเมืองได้อยู่สูงศักดิ์มีผู้คนเคารพแต่กลับต้องแบกภาระมากมายเพื่อปกป้องคนในเมืองและสุดท้ายจากไปด้วยความรู้สึกว่าชีวิตไม่เคยเป็นของตัวเองเลยทุกครั้งที่ปัจจุบันเธอคิดจะทิ้งทุกอย่างไปใช้ชีวิตเรียบง่ายก็มักมีเหตุให้ต้องรับผิดชอบงานใหญ่อยู่เสมอเพราะเลขท้ายบัตรของเธอคือ เก้าสิบแปด ลักษณะของผู้มีเลข เก้าสิบแปด มีบารมีเก่าบุญเก่าหนุนหลังทำให้ไม่เคยตกต่ำจริงจัง ดึงดูดงานใหญ่ปัญหาใหญ่หรือความรับผิดชอบที่เกินตัวมักต้องอยู่ในจุดที่มีคนจับตามองเคยเป็นผู้ปกครองผู้นำหรือคนมีตำแหน่งสูงในอดีตชาติบทเรียนคือการเรียนรู้ว่าอำนาจไม่ใช่ความสุข วิธีเสริมดวงเลข เก้าสิบแปด เบาภาระกรรมสถานที่มูวัดที่มีองค์พระใหญ่เช่นพระใหญ่ภูเก็ตพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีวิเศษชัยชาญศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเสริมพลังอำนาจที่สมดุลของมูที่เหมาะ พกพระพุทธรูปประทานพรให้ใจมั่นคงทำบุญสร้างโบสถ์วิหารหรือร่วมสร้างแบ่งเบากรรมผู้นำพกเครื่องรางองค์เทพผู้คุ้มครองเช่นพระนารายณ์หรือพระอินทร์สีมงคลทองขาวน้ำตาลอ่อนเลขมงคลหนุนดวงนะคะหนึ่งแปดเก้าเสริมพลังบารมีให้มั่นคงแต่ไม่หนักเกินไป บทสรุปของเลข เก้าสิบแปด คุณเกิดมาพร้อมพลังบุญและบารมีแต่ชีวิตนี้คือบทเรียนให้รู้จักการวางเพราะบางครั้งการไม่แบกคือ การนำพาที่แท้จริงจบแล้วนะคะสำหรับเลข เก้าสิบแปด เดี๋ยวเราไปต่อกันกับเลข เก้าสิบเก้า ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะเลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ เก้าสิบเก้า ผู้แบกดวงชะตาเก่ามาเกิดใหม่บางคนมีพลังใจแรงมากมุ่งมั่นจนใครก็หยุดไม่ได้ แต่ทำไมชีวิตถึงเต็มไปด้วยการทดสอบเลข เก้าสิบเก้า กำลังบอกคุณว่าคุณคือผู้ที่เกิดมาเพื่อปิดจบเรื่องค้างคาในอดีตชาติเรื่องเล่า นักบวชถือสัตย์อรุณชายหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นคนจริงจังชอบศึกษาธรรมะแต่ก็ยังมีความฝันอยากประสบความสำเร็จในทางโลกบางคืนเขาฝันว่าตัวเองเป็นนักบวชนั่งถือศีลอยู่กลางป่าอุทิศชีวิตเพื่อการบำเพ็ญแต่ลึกๆก็ยังมีความยากความผูกพันกับโลกที่ไม่ได้ปลดปล่อยจริงๆ พอมาเกิดใหม่เขาจึงเหมือนถูกทดสอบซ้ำๆให้เรียนรู้การ balance ระหว่างโลกธรรมกับจิตวิญญาณซึ่งสอดคล้องกับเลขท้ายบัตร เก้าสิบเก้า ที่เขามี ลักษณะผู้มีเลข เก้าสิบเก้า จิตใจเข้มแข็งมีพลังในตัวเองสูง สนใจเรื่องจิตวิญญาณ ศาสนาหรือพลังเหนือธรรมชาติ เคยเป็นนักบวชฤาษีหรือผู้บำเพ็ญเพียรในอดีตชาติ ชีวิตนี้จึงเจอความท้าทาย ด้านความเชื่อความศรัทธาและการปล่อยวาง มักไม่ชอบอะไรครึ่งๆกลางๆ ถ้าเอาก็เอาให้สุด วิธีเสริมดวงเลข เก้าสิบเก้า เบาแรงกรรม สถานที่มู วัดป่า สถานที่ที่สงบ เน้นการภาวนาเช่น วัดหนองป่าพง ถ้ำหรือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ สถานที่พลังงานสูงของมูที่เหมาะ พระเครื่อง ปางสมาธิ หรือพระเครื่องสายปฏิบัติ ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างที่พักสงฆ์ ศาลาปฏิบัติธรรม ถือศีล หรือสมาทานกินเจ บางช่วงลดแรงกรรม สีมงคลได้แก่ ขาว ม่วง เทาอ่อน เลขมงคลหนุนดวง เจ็ดเก้าสอง เสริมสมาธิ การปล่อยวางและดึงดูดแรงบุญ บทสรุปของเลข เก้าสิบเก้า คุณคือผู้ที่แบกพลังเก่า และมาเพื่อตัดวงจรกรรม บทเรียนคือการเรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในโลกภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่ปล่อยวางได้จริงๆ จบแล้วนะคะสำหรับ เลขท้ายบัตรประชาชนทั้งหมดตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึง เก้าสิบเก้า เป็นยังไงบ้างคะ ตรงกับเรื่องราวของคุณหรือไม่คะ ถ้ายังไงแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิริน และเรื่องราวต่อไปจะเป็นตัวเลขกับอะไร อย่าลืมติดตามไว้นะคะ แล้วพบกันค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ